สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับท่านใดที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับซึ่งผมจะจัดขึ้นในเดือนหน้านะครับมิถุนายน 64 นะครับจัดขึ้นเพียงแค่วันเดียวนะครับครั้งเดียวในวันเสาร์ที่ 12 มิถุนายน 64 นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึง 4 ทุ่มนะครับ3 ชั่วโมงเต็มนะครับกับเนื้อหาในหัวข้อใหม่ซึ่งแตกต่างจากการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ 5-6 ครั้งที่แล้วนะครับ The Great Reset 2020 นะครับสิ้นสุดวงรอบวัฏจักรหนี้สินและปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่นะครับท่านใดสนใจซึ่งเป็นการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์สดไลฟ์นะครับไม่มีการบันทึกและไม่สามารถย้อนดูได้นะครับท่านใดสนใจรายละเอียดปลีกย่อยในหัวข้อใหญ่นี้นะครับก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599ซึ่งการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับท่านใดต้องการทราบรายละเอียดนะครับก็ทักกันเข้ามา วันนี้ผมจะมาชวนคุยกันนะครับหลังจากที่ได้ยินได้ฟังกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับนะเขาบอกว่า เพลงขับกล่อมนะให้หลับนั้นเนี่ยก่อนจะมีพายุใหญ่นะเขาพูดถึงเรื่องอะไรนะครับจะมาชวนคุยกันนะในคลิปนี้นะครับ กูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติท่านนั้นก็คือคุณปีเตอร์ชิฟนะครับซึ่งผมได้พูดถึงมุมมองของเขาอยู่หลายครั้งนะโดยเฉพาะมุมมองที่พูดถึงเรื่องของเงินเฟ้อนะเพราะว่ามุมมองของเขาคือเมื่อมีการขยายอุปทานทางการเงินหรือ currency supply เนี่ยตามนิยามของเขาเลยเขาบอกว่ามันคือเกิดเงินเฟ้อขึ้นแล้ว เพียงแต่มันจะแสดงออกมาหรือไม่อย่างไรเนี่ยมันรอจังหวะเวลานะครับรอบนี้เขามาให้มุมมองเพราะว่าราคาทองคำมันทะลุขึ้นไปนะ 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับซึ่งดูเหมือนว่า นัก วิเคราะห์หลายท่านหรือนักลงทุนเนี่ยอาจจะถอดใจไปแล้วนะว่าราคาทองคำเนี่ยมันไม่น่าจะย้อนกลับขึ้นมามันขึ้นมายากเหลือเกิน เกิดความรู้สึก เหมือนกับไม่สบายใจนะครับเกิดความว้าวุ่นวุ่นวายใจนะว่าราคาทองคำเนี่ยมันจะขึ้นมา 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์หรือไม่ ซึ่งวันนี้ก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าราคาทองคำมันทะลุมาที่ 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ถึงแม้มันจะ ยังรู้สึกว่าเสถียรบ้างไม่เสถียรบ้างนะครับก็คงต้องปรับตัวกันอยู่แต่กระแสนะครับของเงินเฟ้อนะข่าวเงินเฟ้อใน mainstream เนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ แต่สิ่งที่คุณปีเตอร์ชิปนะครับพูดว่าทำไมเนี่ยนะราคาทองคำเนี่ยทั้งที่กระแสเงินเฟ้อมาทำไมมันถึงไม่พุ่งสูงขึ้นล่ะ ทำไมมันยังอยู่ที่ประมาณแค่ 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะมันไม่พุ่งสูงขึ้นไป เขาก็บอกมุมมองไว้ว่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่นะหมายถึงว่าคนในสหรัฐหรือนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยนะครับยังมองอยู่ว่า เขาพูดง่ายยังเชื่อมั่น Federal Reserve ธนาคารกลางสหรัฐอยู่นั่นเองนะเขายังมองว่าธนาคารกลางเนี่ยนะบอกว่ามันจะเป็น transitory inflation คือเงินเฟ้อมันจะมาชั่วคราวนะราคาสินค้าจะปรับสูงขึ้นชั่วคราว แล้วสักพักหนึ่งมันก็จะปรับลดลงนะเขาพูดง่ายว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยดูเหมือนยังเชื่ออยู่ ยังเชื่อ Federal Reserve ธนาคารกลางสหรัฐอยู่ และประการต่อมาคือคนส่วนใหญ่ยังเชื่ออยู่นะว่าถ้าเงินเฟ้อมาจริงๆ Federal Reserve ธนาคารกลางเนี่ยนะก็คือประธานเจอโรม พาวเวลเนี่ยจะมีเครื่องมือที่จะจัดการกับเงินเฟ้อได้ เพราะนั้นเขาก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะนี่มุมมองของคุณปีเตอร์ชิฟนะครับที่เขาพูดออกมาให้ฟัง ว่าทำไมราคาทองคำที่มันทะลุไป 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่สูงขึ้นไปล่ะทำไมมันยังไม่พุ่งกระฉูดขึ้นไป นะทำ new high ทะลุ 2,075 ดอลลาร์ต่อออนซ์ล่ะนะ ก็เพราะว่าเขามองว่าคนส่วนใหญ่นะยังเชื่อว่าอาจจะเป็นเงินเฟ้อชั่วคราว แล้วถ้ามันเป็นเงินเฟ้อนะที่กดไม่ลงเนี่ย ทางธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve จะมีเครื่องมือนะที่จะบริหารจัดการได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่นะคุณปีเตอร์ชิฟนะพูดให้ฟังนะแล้วเขาก็บอกว่าทุกคนเนี่ยอย่ารอช้านะเพราะเขาเองเนี่ยมองเห็นว่าทิศทางราคาทองคำเนี่ยมันจะ ไปสูงต่อนะนี่คือมุมมองของคุณปีเตอร์ชิฟนะครับแต่ผมแนะนำว่าฟังหูไว้หูแล้วกันนะเพราะว่าคุณปีเตอร์ชิฟเนี่ยนะเขาเป็นลักษณะคือเขาชื่นชอบทองคำนะที่เขาเรียกว่า gold bug นะก็คือ เขาจะเป็นคนที่ชื่นชอบทองคำนะเขาจะค่อนข้างเชียร์นะว่าให้ไปถือทองคำนะเป็นสินทรัพย์ที่แท้จริงนะเพราะว่ามันคือ real money นะคือเงินที่แท้จริงนั่นเองเขาจึงบอกว่าใครอ่ะนะที่ถือเงินสดอยู่ตอนนี้นะอย่าลังเล นะที่จะรอเพราะว่าราคามันนะจะขึ้นว่าเขาเห็นราคาจะสูงขึ้นนั่นเองเดี๋ยวจะสายเกินไปนะเดี๋ยวจะขึ้นรถขบวนสุดท้ายไม่ทันประมาณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> สิ่งที่คุณปีเตอร์ชิฟมองก็คือว่า จังหวะนี้เป็นจังหวะดีนะที่ควรจะเข้าไปซื้อลงทุนนะครับ ในทองคำนั่นเองนะ มันโดยสรุปนะครับว่าคุณปีเตอร์ชิฟเขาบอกอย่างนี้ว่าเขาเนี่ย นะไม่เชื่อหรอกนะเขาไม่คิดว่า ไอตัว inflation เนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยมันจะเป็น transitory inflation นะเขาบอกว่าไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็น transitory inflation แต่มันจะเป็น permanent นะคือมันจะมาอย่างถาวรนั่นเองนะเขาถึงบอกเตือนทุกคนนะครับนะผมก็มาเล่าแชร์ให้ฟัง แต่ขอให้ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับเขาจึงบอกว่ามันไม่ใช่เป็น transitory inflation แต่มันเป็น permanent และมันจะเลวร้ายลง อันนี้คือสิ่งที่คุณปีเตอร์ชิฟนะแชร์มานะครับในคลิปของเขานะผมก็มานะพูดให้ฟังนะครับ ประการต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเงินเฟ้อ ถาวรมาเนี่ยที่เฟดบอกว่ามีเครื่องมือสู้จะสู้เนี่ยนะแล้วก็คนส่วนใหญ่นักลงทุนไปเชื่อเขาเนี่ยเขาบอกว่า เฟดจะไม่สู้ inflation นะเฟดเนี่ยจะไม่สู้ไอ้ตัว inflation ไอ้ยักษ์ฟ้าไอ้ยักษ์จินนี่ที่หลุดจากตะเกียงแน่นอนถ้ามันยังจะมาอย่างถาวรเนี่ย เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะเขาบอกว่าเพราะโครงสร้างของเศรษฐกิจนะของธุรกิจทุกวันนี้มันเป็น high leverage คำว่า high leverage ก็คือใช้หนี้สินนะกู้หนี้ยืมสินมาใช้เครดิตสินเชื่อสูง เพราะฉะนั้นมันอิงกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งมันสูงไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้า inflation หรือยักษ์ฟ้าเนี่ยออกจากตะเกียงจริงๆมาอย่างถาวรเนี่ยนะยักษ์จินนี่เงินเฟ้อมาอย่างถาวรเนี่ยเฟดจะไม่สู้ inflation จะยอมแพ้นั่นเอง นะเพราะอะไรครับเพราะว่าในระบบเศรษฐกิจระบบธุรกิจองค์กรบริษัทที่ใช้ high leverage หรือใช้เครดิตสินเชื่อในอัตราที่สูงดอกชื่อต้องขึ้นกับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถ้าเฟดสู้ inflation แปลว่าเฟดต้องขึ้น อัตราดอกเบี้ย เมื่อเฟดต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยมันจะไปกระทบกับไอ้พวก high leverage อย่างเงี้ยในพวกที่ใช้หนี้สินปริมาณมากในการทำธุรกิจเนี่ย ซึ่งมันอิงอัตราดอกเบี้ยไงถ้าเกิดใครไปขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ทำ crash ตลาดนั่นเองก็ทำให้ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ย มันสั่นคลอนน่ะนะก็คือเขย่าตลาดทุนตลาดหุ้นก็จะทำให้เกิด crash นั่นเองเพราะฉะนั้นเฟดเนี่ยจะไม่สู้ inflation จะไม่สู้กับเงินเฟ้อถ้าเงินเฟ้อนั้นมาถาวรเนี่ยนี่เขาบอกว่า2ประการละนะที่ทำไมนะครับนะนักลงทุนเนี่ยนะไม่ควรจะเชื่อธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve นั่นเองนะแล้วเขาก็พูดถึงว่านะครับว่าประการต่อมาเนี่ยนะเฟดเนี่ยไม่มีทางหรอกที่จะทำการ normalization ไอ้บัญชีงบดุลของตัวเองอ่ะนะ ไม่สามารถทำได้เพราะมันจะเป็นการราดน้ำมันเข้าไปในกองเพลิงนั่นเองนะนึกภาพไหมเพราะว่าถ้าในกรณีที่มันเป็นแบบเนี้ยเงินเฟ้อมาเนี่ยนะแล้วมันจะไปปรับลดขนาดบัญชีงบดุลได้ไงนะเข้าไป tapering ก็คือเข้าไปลดการซื้อสินทรัพย์ทางการเงินได้ยังไงนะแล้วจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ไงนะเพราะฉะนั้นก็บอกมันไม่มีทางที่จะกลับไปสู่การทำ normalization กลับสู่ความเป็นปกติ นะเพราะมันจะเป็นการราดน้ำมันเข้าไปในกองเพลิงนะก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลวร้ายขึ้นนะ เขาถึงบอกทุกท่านไงนะว่าทุกท่านเนี่ยนะต้องมองให้ดีละกันว่าถ้าเกิดท่านเชื่อทางเฟดเนี่ยนะแล้วท่านยังไม่ไปซื้อทองคำเนี่ยนะ แล้วท่านคิดว่าราคาทองคำจะลงอีกนะรอลงแล้วเพื่อจะซื้อเนี่ย นะท่านอาจจะสายเกินไปก็ได้นะนี่คือสิ่งที่นะคุณปีเตอร์ชิฟพูดนะแล้วเขาบอกว่า แล้วคุณไปเชื่อว่ามันเป็น transitory inflation เนี่ยเขาบอกไม่ใช่มันจะมาแบบ permanent และทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลวร้ายลง แล้วคุณคิดว่าถ้ามันเงินเฟ้อมันมาจริงมาแบบถาวรแล้วเฟดมีเครื่องมือสู้เนี่ยเขาบอกว่าเฟดไม่สู้หรอก เฟดจะยอมแพ้เพราะว่าระบบมัน high leverage มันมีหนี้สินอะไรพวกนี้เยอะถ้าเฟดจะไปสู้ inflation เนี่ยเขาต้องทำการ tapering นะลด ไอการซื้อสินทรัพย์ทางการเงินเขาต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะเพราะการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะไป crash ตลาดไงนะก็จะเกิดเป็น Big Crash 40% บวก 50% เป็น The Bust 80% หรือจะระเบิดออกเป็น The Burst 90% เนี่ยนะเพราะฉะนั้น มุมมองของคุณปีเตอร์ชิฟก็บอกว่าเฟดเนี่ยไม่สู้นะถ้าเงินเฟ้อถาวรมาจริงเขาไม่สู้เขาจะยอมแพ้แล้วเขาก็ไม่มีทางหรอกนะที่จะ normalization นะเข้าไปสู่ภาวะเป็นปกตินะนโยบายของการ normalization ก็คือ การลดการซื้อสินทรัพย์ทางการเงินนะลดขนาดบัญชีงบดุลลงนะครับแล้วก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ย เขาบอกมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะเมื่อมันเป็นไปไม่ได้เนี่ยเขาจึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะก็คือเตรียมนะสภาพรับมือแล้วกันนะว่าไอ้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยกำลังจะมานะแล้วเขาก็บอกว่าจำได้ไหมนะในวิกฤตซับไพรม์เนี่ยวิกฤตซับไพรม์ในปี 2007 เนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเตือนมาตั้งนานแล้วว่าวิกฤตซับไพรม์เนี่ยเขาเห็นฟองสบู่ในอสังหาริมทรัพย์เห็นฟองสบู่ในซับไพรม์เนี่ยนะเขาก็บอกเตือนมาตั้งแต่ 2007 นะแต่ว่าเขาไม่มีหลักฐานจะพิสูจน์นะว่ามันจะเกิดจริงหรือเปล่าใน 2007 ใช่ไหม แล้วคราวนี้ทางประธาน Federal Reserve คนก่อนนะคนก่อนๆถ้าจำได้นะครับนายเบนเบอร์นาเก้นะนายเบนเบอร์นาเก้สมัยนั้นเป็น ประธานธนาคารกลางสหรัฐอยู่นะธนาคารกลางสหรัฐก็มาบอกไงนะตอนนั้นปี 2007 อะบอกว่าโอ๊ยไม่มีปัญหานะเขาบอกว่าซับไพรม์เนี่ย is contained ก็คือเขาสามารถจำกัดนะปัญหาเรื่องของซับไพรม์ได้ไอการกู้ที่มันมีปัญหาเนี่ยไม่เป็นไรมันไม่กระจายไปที่ภาคส่วนอื่นหรอกนะมันไม่กระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐนะนี่คือสิ่งที่คุณปีเตอร์ชีฟพูดถึงในคลิปของเขานะเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเฟดพูดอย่างนี้แหละและสิ่งสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นล่ะเขาบอกทุกสิ่งมัน contain ได้นี่จำกัดได้นี่ไม่เกิดการกระจายออกไปปัญหาซับไพรม์เนี่ยและสุดท้ายเป็นไงในวิกฤต 2007 มันถูกพิสูจน์แล้วว่ามันเกิดขึ้นจริงใช่ไหมนี่คุณปีเตอร์ชิฟเขาพูดให้ฟังนะครับว่ามันเกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็เหมือนกันคุณจะไปเชื่อเฟดเหรอนะว่าไอ้ตัวอัตราเงินเฟ้อเนี่ย นะมันจะ เป็นลักษณะชั่วคราวนะแล้วก็ถ้ามันมาอย่างถาวรเฟดก็จะมีเครื่องมือที่ไปต่อสู้กับไอ้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยเขาถามกับผู้ชมอะนะว่าคุณจะเชื่อเฟดเหรอในเมื่อปี 2007 อ่ะมันเคยเกิดไอ้วิกฤตซับไพรม์มาแล้วแล้วเขาก็เตือนมาตั้งนานแล้วหลายปีแล้วนะว่ามาวิกฤตซับไพรม์เนี่ยมันก่อตัวขึ้นเป็นฟองสบู่นะครับในซับไพรม์เนี่ยนะมันก่อตัวเป็นฟองสบู่ในอสังหาในบ้านเรือนไอ้เรื่องบ้านเนี่ยนะครับนะเขาก็เตือนมาตลอดนะแต่ว่าเขาไม่มีหลักฐานพิสูจน์จนกระทั่งถ้าจำได้นะครับในปี 2007-2008 ก็เกิด Lehman Brothers ล้มลงมานะพอ Lehman Brothers ล้มลงมานะทุกอย่างมันก็กระจายแพร่กระจายไป นะและทำให้เกิดวิกฤตทางการเงินนะตลาดหุ้นก็ crash ลงมาในประมาณกันยายนปี 2008 นะเมื่อ crash ลงมานะก็ทำให้GDP สหรัฐนะครับก็ติดลบนะในปี 2008-2009 ก็เรียกว่าเกิด Great Recession 2008 เพราะในวิกฤต 2008 เนี่ยบางทีก็เรียกว่า Great Financial Crisis นะครับแล้วบางทีก็เรียกว่า Great Recession 2008 เพราะว่ามันเกิดวิกฤตซับไพรม์ขึ้นก่อน ก็คือการปล่อยกู้นะครับที่ต่ำกว่า อะไรนะ คือก็เป็นการปล่อยกู้ให้คนที่ไม่สามารถจะมาจ่ายชำระได้นะเนื่องจากว่าเงินเดือนหรือรายได้เนี่ยอาจจะต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะเลยทำให้เกิดวิกฤตซับไพรม์ขึ้น แล้วก็ทำให้เกิด Great Financial Crisis ก็คือการที่ ธนาคารสถาบันการเงินอย่าง Lehman Brothers ล้มละลายนะแล้วก็ดึงให้ระบบเนี่ยนะมันตลาดทุนตลาดหุ้น crash ลงมานะทำให้เกิดการขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรง แล้วก็เป็นที่มานะที่ธนาคารกลางต้องเข้าไป bail out เข้าไปอุ้มนะครับก็เรียกว่า too big to fail นั่นเองนะมันสิ่งนี้คุณปีเตอร์ชิฟก็บอกว่าคุณจะเชื่อได้หรือนะในเมื่อ สิ่งที่เฟดเคยพูดมานะพูดให้คุณเชื่อนะว่า ไอ้ซับไพรม์เนี่ยไม่เป็นปัญหานะไม่เป็นปัญหากับพวกคุณนะ และสุดท้ายก็เกิดขึ้นจริงๆเพราะมันเป็นปัญหาในปี 2008 รอบนี้ก็เหมือนกันเขาถึงเตือนว่าเงินเฟ้อเนี่ยเขาบอกว่ามันมาชั่วคราวนะราคาสินค้าขึ้นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลงมาเขาถามว่าแล้วคุณจะเชื่อได้อีกหรือนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณปีเตอร์ชิฟนะครับแบ่งปันนะมุมมองของเขาให้ฟังนะผมก็มาพูดนะครับนะให้ทุกท่านนะครับนะได้ฟังกันนะครับแต่สุดท้ายก็อยากให้ฟังหูไว้หูนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับไม่ใช่ว่าทุ่มทั้งหมดนะลงไปในทองคำนะแต่ว่าก็ฟังหูไว้หูถ้าเกิดใครยังไม่มีทองคำเนี่ยนะก็ควรจะมีแล้วกันนะเพราะว่าผมก็มองว่าเมื่อศึกษาย้อนไปในประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็เป็นไอตัวเขาเรียกว่า real safe haven นะเป็นหลุมหลบภัยยามที่มันเกิดความพลิกผันผันผวนทางเศรษฐกิจการเงินนะครับแต่เกิดใครไปเก็งกำไรถือเยอะเกินไปจนขาดสภาพคล่องเงินสดอันนี้ก็ไม่ถูกเพราะว่าความพลิกผันมันจะมีทั้งสภาวะเงินฝืดเงินเฟ้อที่ตามมานะครับในมุมมองผมถึงบอกว่าให้ถือทั้งสองส่วนนั่นแหละนะทั้งเงินสดและทองคำใครที่ถืออะไรมากเกินไปช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการ turn around คือหมุนรอบๆตัวและปรับพอร์ตให้สมดุลซะนะนี่คือสิ่งที่นะผมมองเห็นนะครับแล้วมาแบ่งปันให้ฟังทั้งมุมมองของกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับอย่างคุณปีเตอร์ชิฟแล้วก็สิ่งที่ผมได้พูดมานะในหลากหลายคลิปนะครับในตลอดประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel ArjarnSek แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ